ภาวะของการเจริญกรรมฐานตื่นก็เป็นสุข นั่งก็เป็นสุข กินก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์เทวดาทั้งปวง เพราะจิตของเรา เมื่อจิตของเรามันถูกฟอกถูกกำหนดภาวนามันจะใสบริสุทธิ์เหมือนดวงไฟที่เราขัดใส มันก็จะส่งแสงวาวแววออกไปแห่งจิต ตัวส่งแสงแววแห่งจิตนั่นแหละคือ ทวรัศมีของจิต รัศมีของจิตก็คือรัศมีของกาย รัศมีของจิตคือรัศมีของกาย กายผ่องจิตผ่องใส มันก็กายก็จะผ่องใสข้างนอก ภาวะธรรม จะขับความขุ่นมัวออกจากจิต ขับออกจากจิตแล้วจิตก็จะผ่องใส จิตก็จะทำหน้าที่ขับความขุ่นมัวออกจากกาย จนกายและจิตผ่องใสเป็นอันเดียวกัน